สวัสดีผู้ชมทุกท่านฮะวันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศการ กระโดดหอครับผมที่นี่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ ค่ายตชด สองหนึ่งสี่สังขะครับผม ถ้าท่านใดที่เคยมาแวะมาชมมาเยี่ยมค่ายแห่งนี้ก็จะเป็นที่ทราบกันดีครับว่าหอที่นี่แห่งนี้ เป็นแบบนี้เลยครับ สูงขนาดไหนเอาพร้อม ไปแล้วฮะ โอ้โห เสียวๆมันๆ ครับผมก็เป็นการ safety โดย ท่านทางเจ้าหน้าที่ครับตชด ค่ายแห่งนี้ครับสองหนึ่งสี่วันนี้ครับ พาลูกๆโรงเรียนสังขะมาเข้าค่ายลูกเสือมสามครับวันนี้ฮะระดับมสาม นี่ครับก่อนที่จะ ทำการโดดหอครับก็จะ นี่ครับใส่ safety หลายจุดเลยครับผม แนะนำวิธีการ การโดดก่อนโดดทำยังไง สู้ๆโอเค นี่ครับเหมือนจะ ขาเริ่มจะเดินช้าแล้วฮะ <laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้น แล้วต้องปีนบันไดขึ้นไป โทษครับ อันนี้สูงประมาณกี่เมตรครับนี่ จากพื้นล่างขึ้นข้างบน
สามสิบสี่
จากจุดโดด สามสิบสี่ ฟุตบ่ครับโอเคสาม สามสิบเมตร โอ้โห สามสิบเมตร สามสิบสี่ฟุต ไม่ใช่สามสิบเมตรนะครับ วัดเป็นฟุตครับผมสามสิบสี่ฟุตครับจากจุดโดด ไป โอ้ย สนุกสนานครับบางทีเด็กๆก็ สักครั้งหนึ่งครับเป็นประสบการณ์ชีวิตของเขาครับ นะ ที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่ครับเพิ่งไปถึงครับ ขึ้นไปตามบันไดครับ ไต่ขึ้นไปตามบันได เดินบันไดขึ้นไป จนถึงจุดที่จะกระโดดนะครับ ก็จะช้าหน่อยเพราะความตื่นเต้นบวกกับความเหนื่อยฮะ พอไปถึงจุดที่จะโดดก็คงจะตื่นเต้นมากกว่าครับเดี๋ยวมีโอกาสขึ้นไปดู ข้างบนครับผม เดี๋ยวไปดูน้องผู้หญิงครับ กำลังจะออกมา
ดึงชิดดึงชิดดึงชิดชิด ผู้เขาจะได้เกี่ยวได้ดึงชิด
อ่า เอาเชือกมาคืนแล้วครับ เอาละฮะเตรียมพร้อมแล้วฮะ น้องผู้หญิงขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ครับผม ตัวเล็กๆเลยครับ <laughs> เอา ดูข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปชม บนอาคารจุดโดดนะครับ มาแล้วแล้วแล้วมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว เริ่มออกมาแล้ว สู้ๆโอ้ยังไม่ใช่ผู้หญิงเป็นผู้ชายอยู่ฮะ ไปแล้วโอ้ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนครับผม สถานีทดสอบกำลังใจหอสูง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งสี่ จุดนี้ครับอำเภอสังขะติดถนนสองสี่เลยครับผม มา ไปวัดใจกัน ฮึบ ชั้นที่หนึ่งฮะ สูงขึ้นเรื่อยๆฮะสามสิบสี่ฟุต สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม คนเริ่มจะมองเห็นเล็กลงเล็กลง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้วครับ โอ้ไกลเหมือนกันครับพอขึ้นมานี่ อยู่ข้างล่างไม่เท่าไหร่ครับพอขึ้นมานี่ อือหือ ยังไงอารมณ์ตอนนี้เป็นยังไง เอาตื่นเต้นอย่าเพิ่งตื่นเต้น เอาอย่าเพิ่งราด
ใจเย็นค่ะ อุ่นฤทัย
ครูเข็มวิสราการ โอ้มีคุณครูมาให้กำลังใจอีกหนึ่งท่าน
ให้กำลังใจเด็กค่ะ
อืมสวยๆเลยคุณครูกางาม
พี่กระโดดบอลลง
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับ จากจุด โดนนี้สามสิบสี่ฟุตเลยเลยใช่ไหมฮะ อืมเราตามคนนี้มาครับ เหมือนตอนอยู่ข้างพื้นๆมันยิ้มอยู่นะ มาถึงจุดนี้เป็นยังไงบ้าง
เอาคุณมันก็เสียว
มันจะเป็นยังไง
มันเสียว
มันเสียว <laughs> ยังไม่ได้โดดเลยเสียวแล้ว
มันสูง
<laughs> มันยังไม่สูงเลยแค่สามสิบสี่ฟุต
สามสิบฟุตไม่สูง
ครับก็ดู ก่อนที่จะทำการโดดครับ เจ้าที่ก็จะ ติดตั้งเขาเรียกสาย safety ทำทุกวิถีทางครับเพื่อความปลอดภัยครับ
จับจับ
อย่าเพิ่งซีดลูกอย่าเพิ่งซีด
กับเรียน
อ่า
ตะปูซ้าย
สู้ๆ
เอาซ้ายไปข้างหน้า เอาซ้าย
ตอนท้ายอยู่ไหนวะ
เอาซ้ายอยู่นี่
เท้าซ้ายอยู่ทางไหน
ย่อนิดนึง ก้มหัว รายงานตัว ชื่อพร้อมตัวแล้วกันฉันชื่อ
และ
นางสาวณัชชาเชื้อทองพร้อมโดดแล้วค่ะ
อะไร เดี๋ยวเสือทองอยู่บ้านไหนนี่
บ้านสันติสุขค่ะ
บ้านสันติสุข
สันติสุขโอ้พี่น้องกันตัวนี้เอา เอาอีกแล้ว
<laughs> เอายังโอเคยัง พร้อมแล้ว
ต้องจับ
สันติสุขรู้จักไหมนี่รู้จักรู้จักกูไหมนี่
ต้องจับ
ไม่รู้บ่
หนูต้องหนูต้อง
ร้านผู้ใหญ่บ้านรู้จักไหม
เป็น
ร้านผู้ใหญ่ร้านไหม
หนูเป็นลูกผู้ช่วย
กูผู้ช่วย
<laughs> ลูกผู้ช่วยลูกผู้ช่วยบ้านสันติสุข
หนึ่งสองสามไป
ไปแล้วทิ้งไปเลยครับ ไปแล้ว ลูกผู้ช่วยก็ไม่เหลือครับ <laughs> ได้โดดแน่นอน
เสือ
โอ้โห
เยอะลูก
ผู้หญิงล้วนๆเลย
ค่ะ นับสองนะคะหนึ่ง
เนตรนารีฮะ
มาถึงขนาดนี้ยังไม่ทันแล้ว
อะไรนะ พูดว่าอะไรนะวี เปลี่ยนใจตอนนี้ทันไหม
ไปถอดชุดตอนนี้ทันไหม
ไปถอดชุดตอนนี้ จะเสียเวลาลงไปทำไม
ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วขนาดนี้เออแค่
<laughs> ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว
แต่ว่ามีลงประจำนะ
กระโดดลงแป๊บเดียวเอง
มีขอลงประจำนะขึ้นมาขอลง
อ๋อ มีเป็นปกติเป็นปกติป่ะครับ
ไม่ได้ไม่ได้มันเสียเวลาเดี๋ยวเพื่อนรอชุดอยู่เสียเวลา
<laughs> เพื่อ
ลงโดดลงไปอย่างเดียว
เออ ต้องโดด
เร็ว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 จับปลายเชือกลูกจับปลายเชือกปลายเชือก
มาอีกรายหนึ่งครับกำลังเดินขึ้นมาครับ
จับน้องมาจับน้อง
ไปถึงนู่นจับไปเชือกแล้วก็วิ่งกลับมานะ
คนนี้มั่นมั่นมั่นใจมาก
อืม
เพราะว่าเพื่อนรออยู่
โอ้มั่นใจมาก อยากโดดเต็มที่แล้ว โอเคครับ เป็นบรรยากาศกระโดดหอสูงครับ ตชดสองหนึ่งสี่สังขะ ณ จุดโดดตอนนี้ สามสิบสี่ ฟุต มองเห็นไหมข้างล่าง มองเห็นไหม
อ่ะ ซ้ายเท้าซ้ายอยู่ข้างหน้าซ้ายไหนเท้าซ้าย
โอ้โห
รอตัวนิดนึงรายงานตัวดังๆเร็ว
นางสาวอุไรวันสำลิดพร้อมโดดแล้วค่ะ
คุณครู
พร้อมยัง
ไม่ได้ยิน
ระวังเอาหนึ่งสองสามไป
กรี๊ดอย่างเดียวเลย ก็ ไม่ลองก็ไม่รู้ครับ แต่ละท่านความรู้สึกแบบนี้ฮะ อธิบายยากครับ ถามความรู้สึกตอนนี้
เสียวค่ะครู
เอาเสียวคนที่สองแล้ว เริ่มจะไม่ค่อยยิ้มนะฮะ ตอนนี้ครับ
มา
มา เอาแบบไม่ให้หลุดเลยนะครับ
ไปครับ
<laughs>
โอ้โหครู
มา ซ้ายเท้าซ้ายอยู่ข้างหน้า
เท้าซ้ายอยู่ข้างหน้า
ย่อตัวนิดนึง
ย่อตัวลง
ก้มหัวรายงานตัวดังๆ
นางสาวมฤทัยเจริญจิตพร้อมโดดแล้วค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ระวังหนึ่งสองครับ
โอ้ กล้าโดดเลยครับ
ไปรายงานตัว
ครับ เอาละครับ รายงานตัวก่อน เอาไหมนะ ไม่ได้ยิน
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองสามรถ
เสียงดังฟังชัด
อยากลองครับ
อยากลง อยากลง เดี๋ยวได้ลงเดียว
อยากลองครับไม่ได้อยากลง
อยากลองอยู่ อยากลองมาก
นี่ไปยี่สร้าง
อื้อหือ
สบายเลย
ยีดแน่นอน
กรี๊ดเอากรี๊ดดังๆเด้อ
มา
<laughs>
เอาซ้ายยงหน้าย่อตัวนิดนึง รายงานตัวเร็ว
เด็กชายอัศนวุฒิสิโคนพร้อมโดนแล้วครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองไป
ไปแล้ว ไม่กางแขนเลย ปล่อยติ้วติ้วตามธรรมชาติเลย เออ ดียืนได้ ก็เป็นรอกครับ ในการ ขับเคลื่อนครับ ปล่อยให้รอกหมุน ไหลไปตามสลิง ใหญ่ครับ นะ รถใหญ่มาก
นายกรวิทย์วงศิลพัฒน์พร้อมที่จะรับการโดดแล้วครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองไป
ไหนล่ะ โอ้โห
นี่ปีหนึ่งมันเอ
แจ๊บ ให้มันแล่นไปทางหลังอย่าให้มันเข่าทางหน้ามันตามเชือก
เส้น อันนี้มันใช้ได้กี่ปี
ถึงแล้ว
ปกติเขาจะมีอายุ
เอาซ้าย
เอาอีก อีกสักคลิปหนึ่ง
ต่อนิดนึง
อีกสักคนหนึ่ง
เอาในตัว
ผมนายเตวิทสวัสดิ์วงศ์พร้อมเลยครับการโดดแล้วครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองสามไป
โอ้โห เหมือนโดดร่มเลยฮะ หลักการเดียวกัน บรรยากาศทั่วๆไปครับผม พี่ประกรณ์บัวแย้มครับ
นี่ฮะ
เปลี่ยนจากเกษตรโคกน้องนามาโดดหอฮะวันนี้
สิบกว่าเมตร
เนี่ย สามสิบสี่ฟุต
สามสิบสี่ฟุตครับ
ฟุตหนึ่งก็สามสิบเซน
ช่องเกษตร
ช่องเกษตรอยู่ๆก็มาทำสารคดีการโดดหอฮะ
โดดล่ม โดดล่ม โดดเครื่องบิน โดดจากเครื่องบินหลักการเดียวกัน
มันไปได้ทุกงานฮะ
ทุกอย่าง
โอ้
โอเคครับ สบายสบายครับ
เอาซ้าย
เอาซ้าย
ต่อนิดนึง
เอาดูคนสุดท้ายแล้วกัน
ตัว
เด็กชายเจริญวิทย์ได้พร้อมพร้อมที่รับการโดดแล้วครับ
วะ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
ทำไมเสียงอ่อยๆ อืมโอเคครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าคนที่จะโดดจริง